คาถาเสริมโชคลาภเงินทองค้าขายดีรุ่งเรืองร่ำรวยสวดทุกเช้าหรือเปิดเป็นประจำเวลาที่อยู่บ้านร้านค้าหรือบริษัทช่วยส่งเสริมให้มีโชคมีลาบค้าขายดีเงินทองหลั่งไหลมายิ่งเผยแพร่แบ่งปันผู้อื่นก็จะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อพร้อมแล้วสำรวมจิตตั้งนโมสามจบนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะ พักวะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธะคาถาบทแรกคาถาเสริมซัพ์พุทธะมะอะอุนะโมพุทธายะวิละทะโยวิลโคนายังวิลหิงสาวิลทาสีวิลทาสาวิลอิทิโย พุทธะมานีมามะพุทธสะสะวาโหมวิละทะโยวิละโคนายังวิลหิงสาวิลทาสีวิลทาสาวิลอิทธโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสะวาโหมวิละทะโย วิรโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหมคาถามหาลาบณาม,ามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณนางวา ละชะัชตงวามณีวาทะนังวาพีชังวาอัดถังวาปัฏถังวาเอหิเอหิอคัคคเฉยะอิติมีมาณนะมามีหังณนะมามีมามหาราพาอิติพุทธสะสุวรรณังวาละชะตังวามณีวา ทะนังวาพีชังวาอัดถังวาปัดถังวาเอหิเอหิอาคักเฉยะอิติมีมาณามีหังณามีมามหาลาพาอิติพุทธะสุวรรณังวาละชตังวามะนีวาทะนังวาพีชังวาอัดถังวา ปัดถังวาเอหิเอหิอาคัตเฉยะอิติมีมาณมามีหังอาคาขายดีพุทธังพระหุชนานางเอหิจิตตังเอหิมนุษย์าัังเอหิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุษยานนง อธิธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิพุทธังพระหุชนานางเอหิจิตตังเอหิมนุษสานังเอหิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุษสานังอิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิพุทธัง พระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษษสานังเอหิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุษษสานังอิทธิโยปุริโสจิตตังพันทางเอหิพุทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษษสานัง เอหิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุษย์สาัังอิทธิโยปุริโสจิตตังพันทังเอหิพุททังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษย์สานัง,ง,นางเองหนนเอเอเอิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเป มนุษย์านนงอิธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิพุทธังพระหุชนานางเอหิจิตตังเอหิมนุษย์านังเอหิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุษย์านังอิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเองหิ พทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษสานางเอหิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุษสานางอิทธิโยปุริโสจิตตังพันทางเอหิคถาเงินลานสัมปะจิตฉามินาสังสิโม พุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพุมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิรหิงสาวิลทาสีวิลทาสาวิรอิทธิโอพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาห,าหาหาลือลือสำปัจจิตฉามินาสังสิโม พุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพุมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทา,า,า,าสาวิรอิทธิโอพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาห,าหาหาลือลอสัมปัจจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาอรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทา,า,าสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาห,าหาหาลือลอสัมปัจจิฉามินาสังสิโม พุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาอรายันติพุมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิรหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิรอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจิตถามิเพ่งเพ่งผาพาหาหาลือลือสัมปัจจิตฉามินาสังสิโม พุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพุมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิรหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิรอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจจิฉามิเพ่งเพ่งผาพาหาหาลือลอสัมปัจิิฉามินาสังสิโม พุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาอรายันติพุมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิรหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจิตฉามิเพ่งเพ่งผาพาห,าหาหาลือลือสัมปจจิตฉามินาสังสิโม พุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาอรายันติพุมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทา,า,า,าสาวิรอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปัจจิตฉามินาสังสิโม พุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพุมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิรหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิรอิทธิโอพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจจิตฉามิเพ่งเพ่งผาพาหาหาลือลือสัมปัจจิฉามินาสังสิโม พุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพุมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปัจจิตถามิเพ่งเพ่งพ่าพาห,าหาหาลือลือคาถาเจริญโภคศัพท์นิจจัง กาลังปิยังโหติเทวะตาปินิปัติตยังมหาเตชังมหาตปังพระเลเนเนเตเชชยตุชยมังขลังขอให้ทุกท่านทุกคนที่ร่วมสวดคาถาที่ร่วมฟังบทสวดมนต์นี้จงมีเงินทองหลั่งไหลามาไม่ขาดสาย เงินทองหลั่งไหลามาทุกทิศทุกทางมีลูกค้ามาอุดหนุนสินค้าของท่านจากทั่วทุกสารทิศมีโชคมีลาบมีวาสนาบารมีรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งด้วยเธอสาธุ